พระคาถาชินบัญชร ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวรโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราชโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตเมหังอุเลสัพพคุณากโลหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเน โกทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวมโสตะเก เกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจเมชาตานราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทาจักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมละปริตัญจะอตานติยสุตกังอากาเสฉัตนังอาสิเสสาภกรสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตาสันตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัทวาอาเสสาวิริยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัตโสเมสกิจเยนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชลมัจฉัมหิวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปารันตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิโตปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเลติ
ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราตโยพุทธาอัตเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุ เลสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยเปติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตเปติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลิหันตเสวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาสิติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชินวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสวตกังทชากังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสจทนังอาสิเสสาปาการสันนิตาชินานานาภลสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจลมัจจามิวิหารันตังมหิตเลสทาปาเรนตุมังสาเปเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัตตวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาลิโตจรามิชินปัญชเล ติ